ช่วง
วันนี้เราก็มาต่อกันอีกคลิปนะครับเพื่อนๆ
9 มีนาคมนี่แหละ
หลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำลำโพงทำแผงซาวนะครับ
ผู้ว่าก็แถลงนะครับ
<coughs> ตอนนี้ก็ได้เอามาติด
คนแรก
ที่บานประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า
30
ส่วนนี้ผมยังไม่ได้ต่อสายนะครับ แต่ว่า
ธานีนะครับ
ระบบทั้งหมดเนี่ย ก็เตรียมมาแล้ว สายก็เดินเรียบร้อย ครับ เพราะว่า power ยังไม่ได้
ติดเชื้อเพิ่มอีก 2 รายครับ
ติด แต่ว่าระบบก็เตรียมไว้
เป็นหญิง1นะครับ
<coughs> ครับ ตัวนี้ก็จะมีปลี แต่ผมก็ใช้ คลอส EC 200
เชียงใหม่เนี่ยนะ
เพื่อจะทำ
15 คนแล้ว
ให้เสียงเบสมันนิ่มขึ้น
ที่อุดรธานีนะครับ ติดเชื้อเพิ่มเป็น
แต่ว่ายังไม่ได้ลองดูนะครับ แต่ว่าระบบผมก็ทำไว้แล้ว อันนู้น
ได้แถลงนะครับ
ด้านขวา
ติดเชื้อเพิ่มอีก1 คน
เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน
นครราชสีมานะครับ
นะครับ
เจอเป็นรายที่7วันนี้ท่านผู้ว่าวิเชียร จันทรโณทัยนะครับ
ด้านหลังผมก็ได้ วางลำโพงไว้
เป็นผู้หญิงอายุ
หนึ่งลูก
47 ปีอยู่ที่โชคชัยครับ
หนึ่งดอกของไพโอเนีย แต่ว่าสายอะไรผมก็เดินมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ทำ แต่ว่าจะได้ทำก็ช่วงนี้แหละ เพราะมีไวรัสอะไรเราก็ได้มีเวลาได้ทำอยู่บ้าน
กรุงเทพมาจากต่างจังหวัดมาทำงานในกรุงเทพเนี่ยส่วนหนึ่งก็ทำงาน
ก็ ในส่วนนี้
สถานมัน
ก็จะทำแผ่นไม้ขึ้นมาหนึ่งแผ่น
สองส่วนนี้เลยนะ
ปิดลงไป
ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะเลยก่อนหน้านี้ก็บอกแล้วว่า
ก็เจาะรูตรงกลางเนี่ย
จังหวัดอย่าเดินทางจากต่างจังหวัด
ให้ลำโพงตัวนี้มันออกมา ด้านนี้ก็เป็นไม้
ง่าย
ขึ้นไป
ยังไงเขากลับมา
แล้วก็จะวาง power ตรงนี้หนึ่งตัว
การล็อกดาวน์ก่อนหน้านะบอกไว้ก่อนแล้วว่าอย่ากลับแล้วกลับมาก็ไม่ได้กักตัวเอง 14 วัน
ตรงนี้หนึ่งตัว ก็จะใช้ power 3 ตัว แล้วก็ ตรงนี้หนึ่งตัว
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดี๋ยวกลับมา
แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะทำยังไงให้มันวางได้3ตัว
วิธีง่ายๆที่ช่วยให้
แล้วก็จะเดินระบบเดินสายทั้งหมดใหม่
มีบุญอีกทางเลือกใหม่เพื่อคนใส่ใจตัวเอง
เพราะว่า
ตรามีบุญ
เมื่อก่อนก็ไปติดที่ร้านมา แต่ว่าก็ใช้ 10 นิ้ว2ตัว ก็ฟังดังๆมันๆแล้วก็เบื่อ ก็อยากจะมาทำเป็นแนว SQ ลองดูว่า จะทำได้หรือเปล่า ตัวนี้ก็จะ เป็นมิด Mid bass ตัวนี้ก็เป็น low แต่สองตัวนี้เชื่อมกัน สองตัวนี้เส้นเดียวกัน แล้วก็จะ เข้ามาที่ high ตอนนี้ติดตั้งไว้ที่เสา A แต่ว่า จะหล่อเสา A ขึ้นมาเป็นบล็อก แต่ก็ยังไม่ได้ทำเอาแนวนี้ก่อน แล้วก็ไม่ได้ฟังเพลงหลายวันแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้เสร็จ ไม่กี่วัน เผื่อได้เป็น ความรู้ให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปทำที่คิดอยากจะทำเอง เดี๋ยวมาดู นี่ไฟก็สายไฟก็ทำระบบใหม่หมด นี่สายไฟก็ ใช้16 มิล ก็ใหญ่กว่าเดิมหน่อยไปติดที่ร้านมาเขาใส่มาเส้นเท่าๆไหนเอาเท่าๆนี้ ก็ประมาณ8 มิลนะ แล้วก็สายไฟมันก็ดูไม่ดี เดี๋ยวก็ใส่ฟิวส์ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ก็ใส่ท่อเข้าไป ดูว่ามันสวยงาม ครับเดี๋ยวเราค่อยดูกันคลิปถัดไป ว่า ผมจะทำยังไงนะครับติดตามต่อ โอเคครับวันนี้ ก็แค่นี้ครับ